สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มากับMEMARTอีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Freefire เหมือนเมื่อวานเลยมาครับผมวันนี้เรามาลงที่โคลอสเซียมนะฮะ ไม่รู้มันชื่ออะไรนะสภาอ๋อมันชื่อสภานะแต่ ผมดูยังไงมันก็คือโคลอสเซียมอะครับเอาไว้แข่งกัน ตอนนี้เราได้ ซองยาวมาแล้วครับผมกับ ยู เอ็ม พี ก็เออไม่มีปืนแบบไรเฟิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเราอีกเช่นเคยครับคุณโพนี่ครับ โอ้ซองสเปซ เอาสเปซแทนซองยาวแล้วกัน เฮ้ยเขาทิ้ง เอ็ม สิบสี่ ให้เราอ่ะ เอาแล้วไม่ให้กระสุนนะ เพื่อนขอกระสุนด้วยเพื่อนเอ๋ยมีกระสุนไหมกระสุนเอ๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครยิงวะ เดี๋ยวขอทิ้งกระสุนก่อนนะ ทุกคนครับมีเสียงปืนครับ อยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นใครเลย เฮ้ยเจอละ โอ้โห โอ้เจ็บเกินกระโดดแค่นี้เอง อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยยิงกันใหญ่แล้วยิงกันใหญ่แล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอฟังแป๊บนึงเฮ้ยมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราปังเฮ้ยไม่ตายวะเรียบร้อยแต่หนึ่ง มันล้ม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  มันล้มเฉยๆคนมันล้มเฉยๆ เฮ้ยผมเจอแล้วโอ้โหเกงสีฟ้าบอดชัวร์นี่หัวแตก โอ้โหหัวแตกไปหนึ่งทีครับบอทก็ไม่ปานีบอกเลย เฮ้ยกระเป๋าสอง เฮ้ยผมเจอฟาร์มาสว่ะจริงๆผมโคตรชอบอะครับฟาร์มาสแบบน่าจะเป็นปืนที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้แล้วนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น เอ็ม สิบสี่ กันนะฮะวันนี้เราจะ ยอมทิ้งเสียสละฟาร์มาสนะฮะ ตอนนี้เรามีกระสุนประมาณสองร้อยสิบสามนัดแล้วนะฮะ เฮ้ยไหนวะเฮ้ยผมเจอหนึ่งคน อืมแรงเกิน โอ้โหแตกสอง เอ้ย เฮ้ย ไม่ไม่เมื่อกี้มันมีจุดแดงอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆเราเลย เฮ้ยเจอละ โป้ง อืมเราลัดเพื่อนเฉย ตอนนี้คือสถานการณ์เงียบสงบให้ผมเจอหนึ่งคน เรียบร้อย ตอนนี้เราสังหารไปแปดคนแล้วนะครับผม เหลือสามสิบเจ็ดคนเท่านั้น หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่เจอแต่บอทพี่ก็ไม่รู้ครับผมพี่ก็กดมามั่วๆนี่แหละ <laughs> เค โอ้เสียงดังมากเสียงดังมาก อยู่ไหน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  เฮ้ยเจอแล้ว เอส ซี ปัง เฮ้ยมันเจ็บมาแล้วนะเนี่ยผมยิงมันทีเดียวมันก็แตกแล้ว ซ้ำก่อนละกัน อยู่ไหนอ่ะ ลากหัวโอ้โหหัวไม่ติด อัดตัวแทนแล้วกัน นี่มันเทพอัดตัวป่ะนี่ เรียบร้อยครับผมตอนนี้เก้าคิวแล้ว มีของอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยคาตานะมา มา มา เท่เหมือนเดิม เท่ทุก อี พี คาตานะสุดเฟี้ยว ดูกางเกงเลยครับผมมีอ่าดาวกระจายครับ อย่างเท่อย่างกับนารูโตะ เฮ้ย ตกใจเพื่อนเราขี่รถ เฮ้ยผมเจอหนึ่งคน เพื่อน เพื่อน เพื่อนยิงไม่โดน หัวแตก เป็นไงล่ะสองร้อยยี่สิบสอง หัวก็แตกอยู่นะครับ หัวก็แตกอยู่นะครับ มีอีกไหม เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ ไม่มีแล้วมั้ง อืม ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะ ตอนนี้เราต้องวิ่งตามเพื่อนก่อนนะฮะท่านผู้ชม คือเพื่อนเราไปไกลมากแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืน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  เราได้ยินเสียงปืนครับขอวิ่งตามไปก่อนนะ โอ้ยมีคนยิงผมมีคนยิงผมมีคนยิงผม อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่เจอ เฮ้ยเจอแล้วเรียบร้อยสเปซเป็นหนึ่งดอก นี่มีคาตานะว่ะ อืมเป็นไงอะครับรถก็อย่างเท่ อืมเฮ้ยแรงมากแรงมากแรงมากทุกคน อายาอายาอุ้ยชน โอ้เพื่อนเรามายืนคิวอยู่ตรงนี้นี่เองไอ้ดรอปตกตรงหน้าเราเลย อืมหมดแตกเอาดิเอาดิ เอาดิ อืมก็ยิงคมเหมือนกันนะครับ ก็หมดกระโดดยิง โอ้คิดว่าจะเจอ เอ ดับเบิลยู เสียงอยู่ไหนอะ บนบ้านนี้เปล่าวะ เห็นแวบๆนะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรแวบๆไอ้แน่ ปุ้งปุ้งโอ้โหไม่โดนหัวอืมแตก ไอ้บ้าเอ้ยวิ่งสวนอย่างกับผี เพื่อนมี เอ็ม แปด เพื่อนเอาไหม เพื่อนไม่สนใจเราเลยครับ เอา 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 เอาเจอหมวกเอา เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเกมม่วงเกมม่วง โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงอะไรวะกู ป้งป้ง ผมยิงอะไรวะเนี่ย เป็นบ้าเอ้ยอยู่ไหนอีกอะ อยู่ตรงไหนวะ ผมไม่เห็นใครเลยครับทุกคน อืมไม่เจอนะ เจอแต่เสียงอะ ไหนวะเพื่อนเพื่อนยิงใคร ไอวอลปะน่ะใช่วอลไหม ไม่ใช่อะหรือหินวะน่ะ อยู่ไหนวะ คือตอนนี้เหลือน้อยมากนะฮะประมาณสิบสี่คน ไม่มีใครเลยเหรอ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยติดกระทะเฮ้ยไม่ไม่โดน แต่ เฮ้ยมันไม่ตายอะครับโอ้โห ตามมาเพื่อนตามมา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  แผนการดักเฮ้ยเฮ้ยผมเจอ อืมกระตุกอืมเรียบร้อยหัวแตก ยิงตัวร้องหัว อืมเฮ้ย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 วิ่งเต็มเลยวิ่งเต็มเลย บอดชัวร์บอดชัวร์บอดชัวร์โอ้โหได้กินบอดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหขนาดนี้ก็ตายแล้วเถอะมึง ฝั่งขวาให้เพื่อนจัดการทางซ้ายไป อุ้ยอุ้ยยิงอะไรวะเนี่ยหัวแตกไป ยังดีที่โดนหัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ติดกระทะทุกคนติดกระทะปงเป้งปงเป้งอ่ะเมื่อกี้ ไอ้ยัดเค มาครับผมเราจะไปหาตัวข้างนอกเฮ้ยเจอละ เฮ้ยมีเฉย มีเฉยมีเฉย มันหนีไปว่ะขอตังค์ก่อนนะ ปงปงเฮ้ยเฮ้ย ไม่ตาย ทุกคนมันไม่ตาย ผมยิงไม่โดนอ่ะอืมเรียบร้อย ไอ้เยเคชนะว่า นั่งบัลลังก์โชว์หนึ่งดอกอืมยังรอ อืมวันนี้ก็ชนะอีกแล้วครับทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้าตรงกลางหัวใจ